เพื่อนๆอันนี้อาทิตย์เองวันนี้อาทิตย์อยู่กับเกมรถนะมีคนขอบิ๊กฟุตแล้วก็ ด่านใต้ทะเลก็ เขามีชื่อขอมา2คนนะ ชื่อว่า FahmaiXD กับ PonpanKimhyok นะ เดี๋ยวผมก็จะทำให้นะ โอเคมา เขาขอรถคันนี้ คันนี้ คันนี้ <coughs> เดี๋ยวผมก็จะทำให้นะ เงี้ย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  นั่นแหละ ตาย โอเคเดี๋ยวผมก็จะอัดให้นะครับ คือช่วงนี้คิวก็เยอะหน่อยนะ เพราะว่ามันเยอะมากเลย มันเยอะจริงๆอ่ะ คือถ้าเกิดอัดคลิปนี้เสร็จผมก็ต้องเหลือเยอะมากประมาณอีก6คิวนะ แต่ว่าของรีวิวอะไรก็ได้ก็พออัดคลิปนี้เสร็จก็ถึงรีวิวอะไรก็ได้แล้วนะ ก็ใจเย็นด้วยนะครับ เพราะมันเยอะจริงๆ แต่ส่วนใหญ่ก็พออันนี้ลงปุ๊บก็ ของรีวิวอะไรก็ได้2คลิปแล้วก็ GG Gamer โอเค <coughs> ของรีวิวอะไรก็ได้ก็ ประมาณ 3-4 คลิปเลยนะ เกือบติดต่อกัน ใช่ 3 คลิปติดต่อกันเลย ก็รอหน่อยนะครับ แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ใจเย็นด้วย <coughs> มันเยอะจริงๆ ลองไปดูในคอมเมนต์ดิ คือขอได้เรื่อยๆนะ ผมไม่ว่า แต่ว่ามันเยอะจริงๆ คือผมไม่ได้ คือผมจะทำให้ทุกอันแหละ แต่ก็ต้องรอด้วย เพราะมันเยอะมาก ก็คือมี6อันน่ะ เหลืออีก6อันน่ะ อันนี้อัดไปเยอะนะ เหลืออีกตั้ง6อัน นี่ผมก็เล่นนอกรอบมานะ ฟาร์มนอกรอบเหลือตังค์ 5,000 เนี่ย ไปอัพรถใหม่ให้เขาอยู่ <coughs> รถใหม่ก็เท่มากเลยผมชอบ ดีมั้ง ผมไม่ได้อัพเยอะอะ คืออุปกรณ์ผมมันไม่มีด้วยไง <coughs> เงี้ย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  เงี้ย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  แต่นี้พ่อผมน่าจะเลือกให้มั้ง ผมจำไม่ได้ น่าจะมี2คนเลือกแล้วมั้ง ก็คือผมจะอัดเป็นคลิปเดียวเลยนะ ถือว่าขอมา2คน แต่ผมจะอัดเป็นคลิปเดียว ไม่งั้นมันจะเป็น กี่คลิปนะ มันจะเป็น7คลิปเลย แต่ถ้าเกิดขอรถมาตรงกันนะ เดี๋ยวผมก็จะอัด ผมไม่ได้อัดซ้ำให้นะ ก็คืออัดอันนี้แล้วผมก็พูด2ชื่อเลยนะ ก็คือตอนแรกตอนเปิด ผมก็จะพูด2ชื่อเลย <coughs> นั่นแหละ ผมก็จะพูด2ชื่อเลย แต่ผมไม่ได้อัดให้2คลิปก็คือผมอัดให้คลิปเดียวแต่ว่าพูด2คน เพราะไม่งั้นมันจะเยอะเกิน ก็โอเค น่าจะเข้าใจนะ ว่ามันเยอะมาก โอ้ย ขึ้นไม่ได้เลย มันก็ไม่ค่อยดีนะด่านเนี้ย แต่ก็โอเค ผมก็จะอัดให้นะ ขอด่านมาด้วยนะ บางคนเขาไม่ได้ขอด่านนะ แต่เลยนะ GG Gamer เขาบอกว่าให้น้องเลือกเองเลย ก็โอเคนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาอายุกี่ขวบ หรือว่า15ก็ไม่รู้ แต่ผมอายุ10นะ เรียกพี่เรียกน้องได้ก็ไม่เป็นไร แต่ผมจะเรียกคุณผู้ชมว่าเพื่อนนะ ก็เข้าใจด้วยว่ามันเยอะจริงๆ อุปกรณ์ผมมันไม่ค่อยเยอะเลย มันน้อย ผมอยากได้อันเนี้ยนี่เนี่ยอยากได้อันเนี้ย ผมอยากได้อันนี้มันคู่กับอันนี้ไง ใส่ได้ด้วย <coughs> ก็ต้องได้อยู่แล้ว หล่อนอะไรเนี่ย <laughs> ใส่ซ้ำกัน ก็ติดตามไม่ถึง100นะ เอ้า เริ่มมาก็ตายเลยเหรอ แป๊บนึงนะ ไปเปลี่ยนอุปกรณ์ก่อน ก็ติดตามไม่ถึง 1,000 นะ ไม่งั้นผมก็จะไม่ได้เติมอีก คือตังพ่อนะครับ ไม่ได้ตังผม เข้าใจกันนะ โอเค ต่อกันเลย ก็เหลือหลายคิวเลยนะ ก็รอกันด้วยนะ ผมก็จะย้ำแบบนี้ โอเค ช่างมันเถอะ แล้วก็มาเล่นเรื่องรถ แต่ส่วนใหญ่อะ คือตอนผมจะอธิบายให้นะ คนที่เขาไม่ได้เติมอะผมจะแนะนำอย่างหนึ่งเลย ก็เหมือนผมตอนแรกไม่ได้เติม แล้วอยู่ดีๆก็มีตังค์ขึ้นมา คือผมไม่ได้ อันนี้คือเติมครั้งแรก ก็คือไม่ใช่ตังค์ผม คือตังค์พ่อนะ นั่นแหละ คือแนะนำเอารถที่ตัวเองชอบ แล้วก็เล่นถนัดอะคืออัพไปเยอะๆเลยอะคือรถที่มันสำคัญสำคัญอะไม่ต้องไปอัพรถที่มันไม่สำคัญ คืออันเนี้ย ผมไม่ค่อยชอบ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสำคัญ คือมันสำคัญทุกรถอะแต่ถ้าเกิด คนที่เขาไม่ได้เติมไม่มีตังค์นั่นแหละ ก็อัพรถที่ตัวเองชอบนะ ผมแนะนำ ไม่ใช่ไปอัพรถที่เล่นไม่เป็น อันนี้อัพได้นะ แต่ผมแค่ให้คำแนะนำ เพราะผมก็เคยเป็นอย่างนี้แล้วตังก็หมดใช่ไหม ผมก็ไม่มีตังค์แล้วอะ เพราะเก็บมันทีละ5 ถึง 1เหรียญอะมันน้อยไง ถ้าเกิดมันมีสัก20เหรียญมันก็น่าจะดีถูกไหม คือเกมรถภาคหนึ่งไปโหลดกันได้นะ อันนี้ผมไม่ได้โปรโมทนะ เกมรถภาคหนึ่งอ่ะ มันจะมีเงิน 1,000 ด้วยมั้ง ไม่ก็500อ่ะ จำไม่ได้แล้ว คือผมลบไปนานแล้ว เพราะผมไม่ค่อยชอบมันเล่นยากกว่า แต่มันมีที่บูธไง แต่มันไม่มีอุปกรณ์ ตุ๊ดแตก คนขอมา2คนนะ ผมก็จะอัดให้คลิปเดียว เพราะว่ามันจะเยอะมาก เงี้ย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  โอ้ my god นี่นะครับผมพูดปั๊มเงี้ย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  มันอัดแป๊บเดียวเองนะมันก็10แล้วอะ คือผมเคยอัด อะไรนะ40ไม่ใช่50นาทีเป็น Friday Night Funkin' ที่มีคนด่าผมว่า noob อะแต่ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะผมไม่ได้เล่น Roblox แล้วตอนนี้ พอ Roblox เขาบอกว่าโดนแบนแต่ว่า ผมเคยโหลดอะวันนี้ผมก็แอบโหลดเพราะพ่อไม่รู้ เคยโหลดแล้วผมก็จะไปสมัครใช่ไหมเขาบอกว่าลองเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใหม่แต่อินเทอร์เน็ตมันบ้านผมไง ผมก็คิดว่ามันไม่ดีแต่ว่า คืออินเทอร์เน็ตบ้านผมมันดีไง นอกจากไฟจะดับอะอันนั้นแหละมันจะแบบ ไม่ค่อยดีเลย นั่นแหละแต่เน็ตผมมันก็ปกติดีนะคนดังก็เคยใช้ด้วยนะเขาชื่อว่าไปอะไรสักอย่างนี่แหละไปมั้ง เขาเคยใช้เน็ตแบบเนี้ยแล้วมันก็เขาก็บอกว่ามันแรงมากๆนั่นแหละแล้วเราก็เลยไปซื้อมาใช้แล้วมันมีตั้งนานอยู่แล้วก็ไม่รู้แล้วเราติดเน็ตใหม่ใช่ติดเน็ตใหม่ นั่นแหละ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ผมก็ไม่แน่ใจ เขาบอกคนสร้าง Roblox เขาบอกว่า อะไรนะ เคยมีคนบอกว่า31ตุลาคมอ่ะจะอะไรนะ จะแบบว่า จะเล่น Roblox ได้แต่เขาบอกมันไม่เป็นความจริงคือคนสร้างเขายังไม่ได้บอกเลยว่าจะเปิดวันที่31ตุลาก็คือไม่รู้จะเปิดวันไหนโอเคใช่ไหมเดี๋ยวโอเคกลับมาที่เกมรถผมแนะนำนะไอ้รถคันนี้ เป็นรถปีนเขาที่ดี รถถังเหมือนกันนะผมไม่คิดว่ามันจะขึ้นได้ขนาดนั้นนะ ผมว่าผมจะอัพรถคันใหม่แบบให้สุดๆอะนอก สุดๆจนกว่ามันจะแม็กทั้งหมดอะ คือผมก็ไม่มีตังค์ดูดีครับเหลือ3ล้านกว่าบาทไม่ใช่ละ 3,000 เติมตัว M ไป คือมันทะลุกลางจอแล้วไง บางคนเขา40กว่าล้านอะ เขาทะลุกลางจอ จูดูเป็กไอ 3 2 1อาโนวาโซดูเชมเปียน เอาไหมเอาไหมเมื่อกี้มันคืออะไรไม่รู้ มันเป็นบล็อกล่องหน ขึ้นไปพวก เดี๋ยวรอให้น้ำมันมันจะแบบใกล้หมดก่อน แล้วผมก็จะพุ่งขึ้นไปเลยเพราะอันนี้พอน้ำมันมันแบบถึงขีดสีแดงปุ๊บ ดู ข้อดีของมันนะ นี่เป็นไงล่ะ แต่ถ้าเกิดรถที่ใหญ่แบบนี้มันก็จะหมดง่ายหน่อย เข้ากลุ่มได้นะ ตอนนี้กลุ่มมีอยู่กี่คนเนี่ย มันมีคนแสง ไม่ใช่แหละ กลุ่มตอนนี้มี39คนนะ รับได้อีกเยอะเลย มีชื่อกลุ่มนะ ฮิวคลาแม็กมั้ง ผมอ่านไม่ออกนะไอ้ตรงกลางอะน่าจะ Hill Climb Max นะ เดี๋ยวไม่ใช่แล้วสู่ประเทศไทยมาจากไหนวะเนี่ย สู่ประเทศไทยอันนี้น่าจะตัวปลอมนะ ใช่ตัวปลอมเพราะปกติซูเขาได้มากกว่านี้โอเคถ้ามาเถอะตอนนี้ก็เกินเวลาไปแล้วมันจะเลข9แล้วแหละ เดี๋ยวผมก็จะเทคิว เดี๋ยวผมจะให้ดูฉากตอนที่ผมกำลังทรมาน แทคิวอาร์พีบีออคีไอบีดีโบบาโบอาร์เบกาเรกนายเอคิวกรุ๊ป เป็นไงครับ ผู้ชายคนนี้ก็เป็นบ้าเงี้ย ดูเตอร์เป๊กเอ่ย ผมพยายามที่จะขึ้นหลายรอบมากแต่ก็ไม่ได้ ดีดูนี่คือฉากที่ผมทรมานนะครับ ดีกี้อ๋อคีตืด โอเคเพื่อนๆวันนี้ไปก่อนนะและอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยนะครับ โอเคให้ถึง100คนนะเข้าใจไหม ผมจะได้ จิกชิง VIP นะครับ โอเค บ๊ายบาย Bye guys.